สวัสดีครับวันนี้เราจะ มาทำการหาเศษไม้มาทำเป็น ม้านั่งยาวนะครับ ก็ได้ปีกไม้มาละ กำลังทำการเอาเปลือกออกนะครับ เดี๋ยวเรา จะเริ่มต้นในการเอาเปลือกออก เราไม่มีอุปกรณ์อะไรมากก็ค้อน สิ่วช่วยบ้าง เริ่มเลยนะครับ